สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดเรื่องของเออการทำสนามฟุตบอลให้ประสบความสำเร็จนะครับ มันมีสามปัจจัยที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย อาจจะเคยได้ฟังมานะครับในคลิปต้นๆว่า หนึ่งก็คือการให้เช่านะครับ อย่างที่สองก็คือ การจัดการแข่งขัน อย่างที่สามก็คือเรื่องของการทำ Academy นะครับ อันนี้เป็น สนามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับกำลังจะ สร้างสนามที่สามเป็นสนามกลางแจ้งนะครับ ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนสนามในร่มเนี่ยนะครับ ได้ทำกับเราแล้ว สอง ปีนะครับ มีทั้งหมด สอง สนามนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะขอเพิ่มนะครับ ขอทำเพิ่มอีกสนามหนึ่งแล้วก็ ก็ยังยังมีความไว้ใจเราให้เรามาทำนะครับ ด้วยการดูแลกันมา ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ การเกิดของสนามใหม่ขึ้นเนี่ยนะครับ คือสร้างเพิ่มเนี่ย อันนี้เป็น คำคุยกับทางเจ้าของนะครับ เจ้าของเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่ติดโควิดช่วงโควิดนะครับ ก็จะมี drop ไปนะครับ ในเรื่องของการเช่าสนามเรื่องการจัดการแข่งขันเรื่องการทำ Academy นะครับ แต่หลังจากที่โควิดมาแล้วเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็บอกว่าก็ ทำ Academy มาเรื่อยๆนะครับ จน วันหนึ่งนะครับ ก็ได้มา ร่วมมือกับ ทางโค้ชที่ เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ก็เลยทำ Academy ขึ้นมานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจากนักเรียนเนี่ย ยี่สิบคน สามสิบคนนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็น ห้าสิบคน แปดสิบคน แล้วก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย คนเนี่ย ได้มาจากปากต่อปาก เพราะว่า ผู้สอนที่เข้ามาทำ Academy ร่วมกับทางสนามเนี่ยนะครับ มีความใส่ใจนะครับ เด็กๆนักกีฬานะครับ แล้วก็ ผู้ปกครองก็เลยเห็นนะครับ แล้วก็ปากต่อปากโดยที่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้โซเชียลนะครับ ไม่ได้ใช้โซเชียลมาว่า แกบอกว่าไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ทำ ทำเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยมาระยะเวลาเป็นปีๆแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีนักนักเรียนเนี่ยนะครับมานักกีฬาเนี่ยเข้ามา ทำเรียนที่ Academy เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนสนามเนี่ยไม่พอนะครับ ก็เลยต้องมาสร้างสนามเพิ่มนะครับ เพื่อ รองรับเพราะว่า Academy เนี่ยมีตั้งแต่เด็กยัน วัยรุ่นเลยนะครับ ก็เลยไม่พอนะครับ ก็เลยต้อง สร้างสนามเพิ่ม แล้วก็ บางบางช่วงเนี่ยนะครับเป็นสนามในร่ม แต่ว่าไปแข่งที่อื่นเนี่ยเป็นสนามกลางแจ้งนะครับนักกีฬาที่ส่งแข่งในนามของ สนามเนี่ยบางทีก็เพอไม่เจอแดดแล้วไปเจอแดดก็ มันก็จะมีประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยลดน้อยลงก็เลย ทำสนามกลางแจ้งเพื่อที่จะ ไว้ฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งขันที่อื่นด้วยนะครับก็นี่นี่คือปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ เขาเรียกว่าสนามเนี่ยนะครับมีความประสบความสำเร็จนะครับจนต้องสร้างเพิ่มเพราะว่าต้องรองรับนักกีฬานะแล้วก็ คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยให้ครอบคลุมครับผมยังไงก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะมีปัจจัยว่า มีสนามหนึ่งหนึ่งปีคืนทุนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับอันนี้เป็นไปได้จริงๆนะครับแต่ก็ต้องลองไปดูครับว่ามี ยังทำยังไงบ้างนะครับว่าโหปีนึงนี้คืนทุนได้นะครับถือว่า เจ้าของสนามนี่สุดยอดนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับสนามเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่เจ้าของสนามเนี่ย เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในการที่จะ ทำให้ คืนทุนเร็วนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับสวัสดีครับ